สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใน game Garden Tower Defense อีกแล้วนะทุกคน ตัวละครตัวนี้นะชื่อว่านี่ครับผม Lil Stuff แล้วทุกคนเป็นตัวละครที่หาได้ฟรีจากด่านนี้ครับ นี่ด่านนี้เลยนะครับ นี่ครับผม ด่านเริ่มต้นของChallenge Survivor ตัวนี้นะครับนี่ฮะ Survivor Mode นะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่หายากมากเลยนะ โอกาสออกในระดับ Easy คือ 2%นะทุกคน นี่ฮะหาได้จากตรงนี้นะครับทุกคนไอตัวนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะตัวนี้แข็งแกร่งไหมนะครับ มาผมก็จะรีวิวในด่าน hard นี่นะครับผม 30 wave ได้ 2,000 seed เลยนะ ส่วนผมมีคูณ 2 ก็ได้เป็น 4,000 seed ไปเลย เยอะมากเลยครับทุกคน โอเค ซึ่งตัวนี้นะครับราคาค่าวางคือเวอร์จัดเลยนะ 2,000 นะครับ damage ก็คือจาก 30 ไป 700 เดี๋ยวไปดูดีกว่ามันจะใช้ได้จริงๆไหมมันจะเก่งไหมครับทุกคน โอเค มากดไปเลยครับ auto skip นะฮะ แล้วก็กดวางนี่ไป ต้นไม้ไปนะครับปึ๊บ ตอนเริ่มต้นผมจะกดคูณ 3 ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเนื่องจากว่า game เพิ่งเริ่มนะมันจะเสียเวลาเนี่ย มาเลยมาเลย ก็คลิป game Garden Tower Defense ผมก็ไม่ทิ้งนะครับผม หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วก็กลับมาลงแล้วนะ แต่อาจจะไม่ได้ลงบ่อยนะทุกคน เป็นลงคั่นเวลาอะไรเงี้ยนะทุกคน เพราะว่าผมไม่ได้โหด game นี้เท่าไหร่เลยแบบ ไม่สามารถหาตัวแบบดีๆมารีวิวได้บ่อยขนาดนั้นนะฮะ ก็ต้องรอแบบฟาร์มนะครับ ถึงจะแบบมีตัวดีๆมารีวิวนะฮะ โอเค นี่วางตัวต้นเกมไปก่อนตอนนี้ปึ๊บ 2,000 เลยนะค่าวางคือแพงมาก 2,000 ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคน แพงจริงๆโอเค เอาเกรดไปก่อน โอ้ มีตัวหลุดนิดนึงนะครับ นี่เราอัปเกรดไปเรื่อยๆเลย ปรับตันเลยครับทุกคน เจอ สวยงามครับตอนนี้ ปลอดภัยแล้ว อัปเกรดตัวฟาร์มตังไปนะฮะ นี่ครับ โคตรดีเลยครับ combo 2ตัวนี้นะ บอนไซกับ cabbage นะทุกคน โคตรโหด โคตรอันตรายนะ เป็น combo ที่โคตรโกงนะ ผมชอบใช้มากนะตอนนี้นะฮะ โอเค โอ้ยค้างค้างค้าง game ค้าง หายแล้วนะ game ค้างเพราะว่าเนื่องจากกราฟิกมันสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกให้มันต่ำๆปึ๊บ โอเค มากราฟิกประมาณนี้แหละ ไม่นี้แน่นอนฮะ ไม่ดีดละ โอ้โห ดูครับ cabbage เราโหดจัด โอเค เรามาวางนี่เลยครับ เป็นตัวนี้ฮะ damage เริ่มต้นที่ 30 นะครับทุกคน โอ้โห คือแบบอันนี้มากเลยอะทำไมมันกากอย่างนี้ทุกคน <laughs> รู้สึกว่ามันกากมากเลยนะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโหดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวต้องวางตัวนี้หน่อยนะ เอาไว้ป้องกันต้น late game หน่อยนะครับทุกคน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ไหวนะครับ แล้วก็วางตัวนี้ด้วยครับ สปริงเกอร์ นี่เลย สปริงเกอร์ วางสปริงเกอร์ไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวต้องอัปเกรดตัวนี้ก่อน บอกเลยครับ สุดท้ายเห็ดเราก็ตึงอยู่ดี โอเค ปึ๊บ มาอัพกันนะฮะ ขั้นที่2นะครับ 3,000 นะทุกคน เดี๋ยวกดคูณ1แล้วกัน ปึ๊บ ขั้นที่2 3,000 นะฮะ ปึ้ม อัพไปแล้วนะครับผม นี่ฮะ damage คือโคตรต่ำเตี้ยเลียดินนะครับทุกคน ขั้นที่3แล้วทุกคน 5,000 นะฮะ damage เป็น 36 แล้วนะทุกคนโจมตี1วิ ขั้นต่อไปเป็น 7,000 นะครับ ปึ๊บ แล้วเป็น 54 นะฮะ cooldown 0.8 วิ นี่ตอนนี้ก็ขั้น4นะทุกคน ต่อไปขั้น5นะทุกคนปึ๊บตันแล้วครับตอนนี้นะฮะ cooldown คือ 0.1 วินะครับผมแล้วก็ damage 100ซึ่งมันตี5ครั้งนะครับตี5ฮิตนะมันเลย damage ถึง700เลยทุกคนนี่ฮะ คือมันไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะทุกคนถือว่า damage โอเคอยู่นะครับสำหรับอัพตันแต่มันค่าแพงมากนะทุกคนกว่าจะอัพตันนี่คือแบบสุดยอดเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าวางได้กี่ตัวนะครับ2 3 4 5อ๋อได้4ตัวครับทุกคนเฮ้ย4ตัวก็โอเคอยู่นะไม่แย่นะ4ตัวโอเคเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ตันให้หมดนะฮะปึ๊บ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 วงก็กว้างอยู่นะวงถือว่าไม่แย่เลยนะทุกคนวงใช้ได้โอจะแหลกเหมือนกันนะเนี่ยบางที ปึ๊บวงก็โอเคเลยไม่แย่ไม่แย่แต่ติดตรงที่ damage มันน้อยไปหน่อยนะครับ ค่าอัพแพงนะครับค่าอัพแพงแต่ damage น้อยคือแบบมันสวนทางกันไปหน่อยนะเป็นตัวที่ถ้าเกิดใครมีก็เล่นได้ครับเป็นตัว late game ได้อยู่สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวมี damage ที่แรงๆเท่าไหร่นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ซึ่งคนที่ผ่านด่านพวกนี้ได้แล้วก็ต้องมีตัวโหดๆแล้วล่ะนะถึงจะ drop ตัวนี้มาได้นะครับ เป็นตัวประดับบารมีแล้วกันเนาะใช้จริงอาจจะแบบไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ใช้จริงอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันโคตรเทพอะไรเงี้ยนะแต่ก็โอเคเลยครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ โอเคระวังอันนี้แหละมัดรูปตรงนี้2ตัวแล้วเดี๋ยวผมวางตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ วางตรงนี้อีก2ตัวไปเลยปึ๊บปึ๊บ นี่เลยฮะเพราะว่าบอสใหญ่มันจะมาจากฝั่งนี้นะครับ เพราะงั้นเน้นวางตรงนี้ดีกว่าโอเคเดี๋ยวปรับเป็นคูณ2หน่อยแล้วกัน จะได้ไวขึ้นนะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวอัพทุกอย่างให้หมดแล้วค่อยเป็นคูณ3นะไม่งั้นเดี๋ยวบางทีอัพไม่ทันอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวหลุดพลาดขึ้นมา เพราะคูณ3แม่งโคตรไวเลยบางทีก็หลุดพลาดนะครับ โอเคอัปเกรดให้ตันไป ปึ๊บ ตันแล้วป้าบเยี่ยมยอดครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะ เดี๋ยวผมจะวางนี้นะครับผมเป็นตัวนี้ด้วยตัวนี้เก่งมากเลยครับแค่ ข้าวโพดนะหาได้จากการที่เติม VIP นะครับซึ่งผมได้มาฟรีขอบคุณมากเลยครับที่ให้ผมนะมีน้องน้องน่าจะเป็นน้องบุรดามาให้ผมนะ โอเค อัปเกรดไป ปึ๊บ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  นี่อัปเกรดไปปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้วางได้5ตัวหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอาวางครบแล้วหมดแล้วไม่เหลือแล้วไม่เหลือวางแล้วเพราะว่าวางได้มากสุด20ตัวนะซึ่งผมสามารถขายตัวนี้ทิ้งได้แล้วก็วางได้นี่หว่าลืมไปเลย ปึ๊บ นี่แหละ วางไปวางได้5ตัวทุกคนคนนี้โคตรโกงนะวางได้5ตัวหรือว่า6ตัววะ ถ้าจำไม่ผิด6ตัวหรือเปล่า5ตัวนะโอเค5ตัวเก่งมาก คือแบบโคตรเวอร์ตัวเป็นตัวละครที่โคตรเวอร์หนึ่งตัวของ game นี้เลยนะทุกคนวางได้5ตัวนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโหดจัด นี่สรุปคือเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ไหมเนี่ยเจ้าตัวนี้นะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมสำหรับใครที่ไม่มีตัวละครใช้นะก็ถือว่าได้อยู่นะไม่ได้ดีและไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนโอเคเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวไหมฮะตอนเจอบอสใหญ่นะครับกดคูณ5ไปเลยครับทุกคนเอ้ยคูณ3ไปเลยนะฮะ มากองทัพปีศาจมาเลยข้าจะขยี้เจ้าให้แหลกไอจะขยี้อยู่ให้แหลก มาเลย นี่ครับหอยทากมาแล้วครับเลือด 15,000 ชิวๆอยู่แล้วเลือด 15,000 ก็มาเถอะ ตัวตึงอย่างพวกเราไหวอยู่แล้วนะ นี่แมงมุมมาแล้ว Queen Spider นะครับ สบายๆ ชิวๆ นี่เลย ถือว่าตัวนี้เก่งอยู่นะ ใช้ได้ครับ ก็ถ้าเกิดเรามีเงินพอที่อัปเกรดนี่ก็เก่งอยู่ครับ เพราะ damage DPS ถึง 700 นะ 700 ก็ไม่ได้น้อยนะสำหรับ game นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับกลางๆเลยนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ใช่สายเติมนะ นี่โอเคก็ประมาณนี้นะ อาทิตย์หน้าเป็นอัปเดตของ PVP แล้วนะครับ น่าสนใจมากเลยรอ PVP เลยนะครับผมทุกคน ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวริวสตัฟนะทุกคนเป็นตัวละครที่ผมให้สัก 4 เต็ม 10 แล้วกันนะครับ โอเคอยู่แต่ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้หรือมีก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเลยนะทุกคนอุ้ยคนนี้โคตรโหดเลยทุกคนมีอันนี้ด้วยมีรวงผึ้งด้วยรวงผึ้งที่หายากมากเลยนะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนเจอกันครับ see you next time ครับผม